มาฟังสปอยซีรีส์จีนโบราณสนุกสนุกตอนเดียวจบ เปิดเรื่องมาที่นางเอกของเรื่อง สู้จินซี นางเป็นสาวงามที่เพียบพร้อมไปด้วยหน้าตาและผิวพรรณ นางกำลังเตรียมตัวที่จะเข้าวัง โดยนางจำเป็นต้องรับประทานยาเม็ดสีชมพูเพื่อเพิ่มเสน่ห์และเสริมความแข็งแรงให้กับทารกในครรภ์ นางเอกเป็นหญิงสาวที่กลับมาเกิดใหม่ ในชาติที่แล้ว นางได้รับเลือกจากกษัตริย์ ส่วนเหอเหยียนซิ่วให้อภิเษกสมรสกับองค์ชายหยานซิ่ว ในเวลานั้นถึงแม้นางจะมีร่างกายแข็งแรงดี แต่ก็ให้กำเนิดทารกที่สุขภาพไม่ดี สุดท้ายนางก็โดนสังหาร เพราะไม่สามารถให้กำเนิดดวงดาวนำโชคได้ ทำให้องค์ชายหยานซิ่วเสียบัลลังก์ไป เมื่อได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในคราวนี้ นางคิดจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของตัวเองให้ได้ นางเอกเข้าวังมาพร้อมกับเมิ่งชิงอี้ เพื่อเข้าเฝ้าฮ่องเต้พร้อมกัน โดยองค์ชายหยานซิ่วก็อยู่ที่นั่นด้วย เขาจับมือกับเมิ่งชิงอี้และเอ่ยว่าเขาต้องการแต่งงานกับนาง เพราะว่านางตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนแล้ว นางเอกแปลกใจ เพราะว่าในชาติก่อน องค์ชายหยานซิ่วยืนยันจะแต่งงานกับนางเอกแค่คนเดียว แต่ครั้งนี้กลายเป็นว่าเขาไปพัวพันกับเมิ่งชิงอี้ซะแล้ว หรือว่าเขาอาจจะกลับมาเกิดใหม่เร็วกว่านางเอก จู่ๆฮ่องเต้ก็ลุกขึ้นและต่อว่าองค์ชายหยานซิ่วที่ทำตัวไร้ประโยชน์ แต่องค์ชายยืนการจะแต่งงานกับชิงอี้ให้ได้ ฮ่องเต้นั้นก็ไม่สามารถบังคับเขาได้ จึงบอกกับนางเอกให้เข้าใจถึงสถานการณ์ และแต่งตั้งชิงอี้ให้เป็นภรรยาขององค์ชาย เพื่อที่จะได้ให้กำเนิดดวงดาวนำโชค องค์ชายหยานซิ่วนั้นยิ้มแบบเจ้าเล่ห์ ถ้าชิงอี้ให้กำเนิดทารกชาย เขาก็จะได้เป็นรัชทายาท นางเอกจึงต้องเปลี่ยนแผน โดยการเสนอตัวแต่งงานกับองค์ชายเหอหยวนแทน แม้ว่าจะมีข่าวลือว่าเขาไม่ปลื้มผู้หญิงก็ตาม องค์ชายเหอหยวนกำลังเป็นโรคร้าย ฮ่องเต้ก็ไม่ต่อต้าน แต่เขากำชับว่าถ้าภายในเดือนมีนาคม นางเอกยังไม่ตั้งครรภ์ตระกูลซูจะมีความผิด โทษฐานไม่เชื่อฟังคำสั่งของฮ่องเต้ องค์ชายหยานซิ่วมองนางเอกด้วยสายตาแห่งผู้ชนะ เพราะองค์ชายเหอหยวนนั้นไม่มีทางที่จะมอบทารกในครรภ์ให้กับนางเอกได้ และตระกูลของนางจะต้องโดนประหาร แต่นางเอกมั่นใจว่าร่างกายของนางแข็งแรง ในชาติที่แล้ว องค์ชายหยานซิ่วมีธาตุหยางอ่อนแอ ทำให้นางไม่สามารถให้กำเนิดดวงดาวนำโชคได้ ในชาตินี้ถึงเขาจะแต่งงานกับคนอื่นก็ต้องพลาดดาวนำโชคเช่นเดียวกัน และเมื่อถึงวันอภิเษกสมรส องค์ชายเหอยวนให้นางเอกรอเก้ออยู่ในห้อง จนนางเอกเปลี่ยนชุดเพื่อเข้านอนแล้ว ค่ำมืดคืนนั้น องค์ชายเหอยวนหรือว่าพระเอกของเรื่องนี้ เขาเดินเข้ามาหานางเอกที่นอนหลับไหลอยู่บนเตียง นางมีท่าทีกระวนกระวาย เพราะว่านางฝันถึงเหตุการณ์ที่นางโดนองค์ชายหยานซิ่วสังหารในชาติก่อน นางเอกเผลอตะโกนเรียกชื่อองค์ชายหยานซิ่วออกมาและสะดุ้งตื่น เมื่อพระเอกได้ยินเขาก็โกรธมาก เพราะว่านางเอกเรียกชื่อคนอื่นต่อหน้าเขา เขาคิดว่านางเอกคงจะรักชอบกับองค์ชายหยานซิ่วที่เป็นน้องคนที่สามของเขา และไม่ได้อยากจะแย่งนางมา นางเอกนั้นดันทำพลาดไปซะแล้ว ถ้าพระเอกเป็นแบบนั้น นางคงไม่มีวันได้ตั้งครรภ์แน่ๆ เวลาผ่านไปครึ่งเดือน พระเอกไม่เข้าหานางเอกเลย แต่เขาก็เฝ้ามองรูปของนางเอก และพลางนึกถึงวันที่เขาได้เห็นนางเอกครั้งแรก เขาปรารถนาในตัวนางเหลือเกิน แต่เมื่อนางเอกเดินเข้ามา เขาต้องแกล้งทำเป็นอ่านหนังสือกลบเกลื่อน ในวันนี้นางเอกเข้ามาหา เพื่อตามตัวเขากลับไปทานอาหารเย็นด้วยกัน แต่เขาปฏิเสธทำให้นางเอกน้ำตาเอ่อล้น นางคุกเข่าขอร้อง ได้โปรดช่วยทำภารกิจให้กำเนิดทายาทกับข้าเถิด ไม่เช่นนั้นตระกูลของข้าคงต้องโดนสังหาร โทษฐานขัดคำสั่งของฮ่องเต้ ทำเอาพระเอกคิดหนัก เพราะเขาเข้าใจผิดว่านางรักองค์ชายหยานซิ่ว เขาค่อยๆพยุงแขนนางเอกให้ยืนขึ้น และรับปากว่าจะร่วมทานอาหารเย็นด้วย แต่เขาจะไม่ค้างคืนกับนาง แต่แค่เขามาทานอาหารร่วมกับนางก็เป็นเหมือนกับการเปิดโอกาสให้นางแล้ว นางก็ได้จัดเตรียมอาหารและใส่บางอย่างลงไปในซุป สิ่งนั้นจะช่วยให้นางเผด็จศึกได้ในคืนนี้ แต่พระเอกมาเห็นพิรุธเข้าพอดี นางเอกรีบเก็บขวดยาและใช้มารยาสาวสวยหวานเสน่ห์เพื่อให้เขายอมดื่มซุปนั้น ในระหว่างนั้นก็ดันเกิดเรื่องด่วน พระเอกต้องรีบไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ นางเอกจึงขอโอกาสอีกครั้ง นางจะเตรียมอาหารมื้อดึกเอาไว้รอเขากลับมา เมื่อเสร็จธุระพระเอกก็กลับมาหานางเอก เห็นว่านางกำลังถอดผ้าม่านบังตา นางเอกทำท่าทางยั่วยวน และออกมาหาเขาทั้งที่ยังไม่สวมใส่เสื้อ นั่นทำให้พระเอกเขินอายและจะเดินออกไป แต่นางเอกก็รีบคว้าตัวเขาไว้จนสะดุดล้ม ทำให้เสื้อผ้าในมือหล่นลงพื้น พระเอกรับตัวนางเอาไว้ ทั้งสองแนบชิดกัน เขาอุ้มนางขึ้นเตียง ส่วนนางเอกคิดในใจว่าต้องโดนแน่ แต่แล้วพระเอกกลับเอาผ้าห่มมาคลุมร่างของนางเอกเอาไว้ และขอให้นางเข้านอนไปก่อน แต่นางเอกก็ไม่ยอมให้เขาไปง่ายๆ นางแกล้งทำเป็นกลัว และขอให้เขาอยู่กับนางในคืนนี้ นางมองเห็นว่าหูของเขาเริ่มจะแดง แสดงว่าเขาต้องมีความรู้สึกกับสตรีแน่ ในคืนนั้นพระเอกก็ยอมนอนอยู่เคียงข้างนางเอก เขาได้กลิ่นกำยานเป็นกลิ่นพุดหวาน มันเป็นกลิ่นประจำตัวของนางเอก เขาตื่นขึ้นมาเห็นนางเอกนอนหลับไหลอยู่เคียงข้าง เขาก็ตกใจรีบแต่งตัว และออกคำสั่งให้คนเตรียมอ่างน้ำแข็ง แม้ว่ามันจะเป็นหน้าหนาว นางเอกได้ยินอย่างนั้นก็รู้ทันทีว่าพระเอกเริ่มมีความปรารถนา แต่เขาพยายามจะเก็บกดและอดทนมันเอาไว้ นางจะรอดูซิว่าเขาจะอดทนได้อีกนานแค่ไหนกันเชียว ในเวลาต่อมา ฮองเฮาเรียกนางเอกไปเข้าเฝ้า เพื่อให้หมอหลวงช่วยตรวจชีพจรของนางเอกและชิงอี้ เพราะนางอยากจะรู้ว่าใครกันที่จะเป็นคนให้กำเนิดดวงดาวนำโชค หมอหลวงหลัวไม่รู้เลย จึงมั่วไปว่าเป็นชิงอี้ ตอนนี้นางกำลังตั้งครรภ์ นางเอกก็แปลกใจมาก ในชาติก่อนหมอหลวงอีกคนทำนายว่านางเอกมีดวงให้กำเนิดดวงดาวนำโชค แต่โชคร้ายที่องค์หญิงหยวนซิ่วร่างกายอ่อนแอ ทำให้ทารกในครรภ์เกิดมาร่างกายไม่แข็งแรง นางเอกมั่นใจมากว่าองค์ชายหยานซิ่วไม่มีทางให้กำเนิดดวงดาวนำโชคได้แน่นอน และชิงอี้ก็เลือกองค์ชายผิดคนแล้ว ชิงอี้แกล้งพูดเรื่องนางเอกกับพระเอก ห่างกันเกือบครึ่งเดือน ต่อหน้าฮองเฮา พระนางสั่งให้นางเอกรีบพีกาให้กับพระเอกซะ เพราะการให้กำเนิดทายาทเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ ทางด้านชิงอี้นางแพ้ท้องทานอะไรไม่ค่อยได้ นางเรียกนางเอกมาดื่มชาด้วยกัน และขอโสมล้ำค่าหนึ่งต้นจากนางเอก มันเป็นสมบัติประจำตระกูล สาวใช้ของนางเอกบอกว่าคงจะมอบให้ท่านไม่ได้ ชิงอี้โกรธมาก สั่งสอนสาวใช้นางเอกทันที ชิงอี้พยายามพูดจาไม่ดี เรื่องนางเอกยังไม่ได้ตั้งครรภ์สักที ทั้งที่รูปลักษณ์สวยกว่า ส่วนชิงอี้ตอนนี้ตั้งครรภ์ดวงดาวนำโชค สิ่งที่นางเป็นมันเหนือกว่านางเอกเห็นเห็น แต่นางเอกก็เถียงกลับไปว่า ถ้าตั้งครรภ์ดวงดาวนำโชค ระหว่างการตั้งครรภ์จะต้องไม่มีอุปสรรคใด ชิงอี้ดูซีเซียว และคงอยากได้โสมหมื่นปีของนางเอกไปบำรุงครรภ์ นางเอกบอก ทารกในครรภ์คงไม่ใช่ดวงดาวนำโชคหรอกนะ แต่คงจะเป็นทารกที่ ชิงอี้ก็โมโหมากจนนางเจ็บท้องคลอด ทั้งที่อายุครรภ์แค่เจ็ดเดือนเท่านั้น สภาพวังในตอนนี้กำลังวุ่นวาย เพราะชิงอี้คลอดก่อนกำหนด สาวใช้ของชิงอี้กล่าวโทษนางเอกต่อหน้าฮองเฮาว่าเป็นคนที่ทำให้ชิงอี้คลอดทารกก่อนกำหนด แต่พระเอกก็ปกป้องนางเอก ฮองเต้ตัดสินใจว่าถ้าชิงอี้คลอดดวงดาวนำโชคออกมาจะสังหารนางเอกซะ แต่ถ้าไม่ใช่คนที่รับโทษจะเป็นองค์ชายหยานซิ่ว ซึ่งเขามั่นใจว่าต้องใช่แน่ๆ ถ้าไม่ใช่เขาจะยอมลดบรรดาศักดิ์ตัวเองให้กลายเป็นคนธรรมดา สักพักก็มีเสียงเด็กทารกดังขึ้น สาวใช้ของชิงอี้เห็นทารกคนนั้นก็ตกใจมาก เพราะว่ามีรูปร่างประหลาดผิดปกติ แม้แต่ชิงอี้ได้เห็นแล้วยังรู้สึกรังเกียจ ทางด้านฮองเฮาที่รออยู่นาน แต่ชิงอี้ยังไม่นำทารกออกมาสักที จึงเข้าไปดูพร้อมกับนางเอก ชิงอี้ต้องรีบหาทางเอาตัวรอด นางให้สาวใช้ขวางประตูเอาไว้ และเอาตัวทารกไปซ่อน แต่ฮองเฮาสั่งให้พังประตูเข้าไป และเข้าไปดูทารกน้อยทันที ในเวลานี้ชิงอี้หวาดกลัวมาก แต่สาวใช้ของนางสับเปลี่ยนทารกให้แล้ว ทารกที่อยู่ในอ้อมกอดเวลานี้เป็นเด็กที่สมบูรณ์แบบ ที่เท้ามีดาวเจ็ดดวงตามตำรา ดาวนำโชค ซึ่งนางเอกรู้ดีว่าชิงอี้เล่นตุกติก เพียงแต่ว่าตอนนี้นางไม่มีหลักฐาน ส่วนชิงอี้ก็โล่งใจมาก เพราะว่าฮองเฮาพอใจกับโอรสคนนี้ และมอบรางวัลให้นางอีกด้วย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ สาวใช้ของชิงอี้สับเปลี่ยนทารกของนางกับทารกของชาวบ้านที่พบนอกวัง ชิงอี้เตรียมแผนการนี้เอาไว้ล่วงหน้าแล้ว เพราะนางกลัวจะต้องโทษประหารชีวิต ฮองเฮาอุ้มทารกน้อยออกไปด้วยรอยยิ้ม เมื่อฮ่องเต้ได้เห็นทารกน้อยดูอุดมสมบูรณ์ มีไฝเจ็ดเม็ดที่ฝ่าเท้า เขาก็ยิ่งพอใจมาก เพราะนี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าโอรสขององค์ชายหยานซิ่วเป็นดวงดาวนำโชคจริงๆ เขามอบตำแหน่งรัชทายาทให้กับองค์ชายหยานซิ่วตามที่เขาเคยลั่นวาจาเอาไว้ คราวนี้องค์ชายหยานซิ่วยิ่งมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น เขาถามหาบทลงโทษให้กับนางเอก ฮ่องเต้เมตตาลงโทษนางเอกด้วยการให้คัดพระคัมภีร์ และอธิษฐานให้กับองค์รัชทายาท คืนนั้นนางเอกนั่งคัดพระคัมภีร์จนดึก จู่ๆนางก็นึกย้อนกลับไปชาติที่แล้วและเป็นลมไป พระเอกมารับตัวนางเอาไว้ เขาอุ้มนางกลับไปนอนที่ตำหนัก ตอนนี้ตัวของนางร้อนจี เขาจึงป้อนยาให้ แต่ยาที่เอามาให้มันไม่ใช่ยารักษา แต่เป็นยาบางอย่างทำให้นางเอกตัวร้อนรุ่มมากยิ่งขึ้น สักพักพอหมอเข้ามาดูอาการนางเอก และดมยาบนโต๊ะดูก็บอกว่า นี่มันไม่ใช่ยาแก้ไข้นะ มันเป็นยามหัศจรรย์ ถ้านางเอกไม่ได้รับการแก้พิษภายในครึ่งชั่วยามนี้แล้วก็ รับรองว่านางอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลย ซึ่งพระเอกก็จำได้ว่ามันเป็นขวดยาที่นางเอกแอบเอาใส่ในซุปวันนั้น นางตั้งใจจะทำร้ายเขาจริงๆ แต่ตอนนี้ต้องช่วยนางเอกก่อน และการแก้พิษนั้นก็คือการร่วมเตียงกันนั่นเอง พระเอกโผล่เข้าหานางเอก ส่วนนางก็จับเขาไว้แน่น และลูบไล้ใบหน้าของเขา พร้อมกับดึงพระเอกเข้ามาจูบ แต่เขาจับมือนางเอกแน่นกว่า และเป็นฝ่ายจูบนางเอง จากนั้นทั้งสองก็ได้ร่วมเตียงกัน เช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกตื่นขึ้น พระเอกทำท่าไม่พอใจนางเลย และโกรธที่นางตั้งใจทำร้ายเขา เพื่อที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเท่านั้น และหลังจากนี้ไปเขาจะไม่มาเหยียบห้องนอนของนางอีก เมื่อพระเอกเดินจากไปแล้ว นางเอกก็รู้สึกเศร้าขึ้นมาทันที หลังจากนั้นหนึ่งเดือน ฮองเฮาหลงโอรสองค์น้อยมาก นางชายตามองนางเอกที่ไม่มีวาสนา ไม่สามารถมีโอรสสักทีทั้งที่แต่งงานกับพระเอกมาสองเดือนแล้ว ชิงอี้ใส่ร้ายว่านางเอกอาจจะร่างกายไม่แข็งแรง หรือว่าอาจจะมีโรคซ่อนเร้น ขอให้หมอหลวงเข้ามาช่วยตรวจชีพจรของนางเอกจะดีกว่า จะได้รักษาโรคได้ทันท่วงที หลังจากนั้นหมอหลวงจางก็เข้ามา เพื่อที่จะตรวจชีพจรให้กับนางเอก และเมื่อเขาได้ตรวจสอบดูแล้ว เขาก็รีบแสดงความยินดี เพราะตอนนี้นางเอกกำลังตั้งครรภ์ และทั้งนางเอกและทารกในครรภ์นั้นแข็งแรงดีมาก ทำเอาฮองเฮาปลื้มปิติ แต่ว่าตัวอิจฉาอย่างชิงอี้โกรธจนมือไม้สั่น เพราะหลังจากนี้ฮองเฮาคงจะใส่ใจนางเอกมากขึ้น และถ้าหากนางเอกให้กำเนิดดวงดาวนำโชคได้แล้วก็ ชิงอี้อาจจะโดนโทษที่หลอกลวงฮ่องเต้ และนางจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด ในคืนนั้นเมื่อนางเอกหลับอยู่ พระเอกก็แอบเข้ามา นางเอกรู้สึกตัว เขาก็รีบลุกออกไป นางอ้อนวอนขอให้เขาอย่าไปได้ไหม ทำให้พระเอกเริ่มใจอ่อน ยอมนั่งอยู่เคียงข้างนาง แต่เขาก็ยังโกรธนางอยู่ดี เขากัดฟันพูดแสดงความยินดีกับนางเอก ที่ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว ต่อไปนางก็ไม่ต้องมาปรนนิบัติเขาอีก นางเอกร้องไห้ บอกว่ากลัวพระเอกจะไม่ชอบ นางจับมือพระเอกเอาไว้ และย้ำชัดว่าในเมื่อนางเป็นคนของเขาแล้ว นางมอบทั้งกายและใจให้เขา นางซบไหล่เขาและชื่นชมว่าเขาเป็นคนที่ดีที่สุด พระเอกก็เริ่มอ่อนโยนขึ้น เขารับปากว่าจะดูแลนางเอกและทารกน้อยอย่างดีที่สุด ภาพตัดมาที่ชิงอี้ หมอตรวจชีพจรของนาง และตอนนี้นางเผชิญกับภาวะหลังคลอดที่ร้ายแรง และต่อไปนี้นางอาจตั้งครรภ์ไม่ได้อีก นางโกรธมาก เพราะถ้านางเอกให้กำเนิดดวงดาวนำโชค นางจะต้องแย่มากแน่ๆ นางสั่งให้สาวใช้รีบออกไปนอกวัง เพื่อเจอกับหมอทำยา และให้หาทางทำให้นางเอกสูญเสียทารกในครรภ์ไปให้ได้ หลังจากนั้นชิงอี้ก็แซงทำเป็นห่วงใยมาเยี่ยมเยียนนางเอก นางเอาโจ๊กและเค้กที่อุดมไปด้วยสมุนไพรเพื่อบำรุงครรภ์นางเอกทานทั้งโจ๊กและเค้กเก่าลัด สมุนไพรทั้งสองอย่างนี้มันจะทำให้ทารกในครรภ์ของนางเอกไม่สมประกอบ นางเอกแกล้งชิมทั้งสองอย่างและกล่าวขอบคุณชิงอี้ที่นำมาให้ หลังจากส่งชิงอี้แล้ว นางเอกและสาวใช้พูดคุยกัน พวกนางรู้ถึงเจตนาที่ไม่ดีของชิงอี้ นางเอกคิดจะโต้กลับด้วยการส่งตำรับยาเจริญพันธุ์ให้กับชิงอี้ เพราะนางอยากจะตั้งครรภ์อีกครั้งมาก ซึ่งตำรับยานี้จะช่วยให้นางตั้งครรภ์ได้จริง แต่มันไม่ดีกับร่างกายของผู้หญิง จนจะทำให้ทารกไม่แข็งแรง นางสั่งให้สาวใช้นำสูตรลับนี้ไปให้หมอหลัว ที่ชิงอี้แอบเรียกให้มาตรวจชีพจรอยู่บ่อยๆ และมันก็เป็นไปตามแผน หมอหลัวแอบเข้าไปหาชิงอี้ และมอบสูตรลับของนางเอกให้ เพื่อแลกกับทองหลายชั่ง นางให้สาวใช้ปรุงยาตามตำรับ และเชิญองค์ชายหยานซิ่วเข้ามาที่ห้อง นางสวมชุดสีแดงทำท่าทียั่วยวน พร้อมจะออกศึกรักกับเขา จนองค์ชายหยานซิ่วอดใจไม่ไหว ครั้งนี้นางต้องตั้งครรภ์แน่นอน เวลาผ่านไปหลายเดือน นางเอกมาหาพระเอกที่ห้องหนังสือ นางเห็นรูปภาพของหญิงสาววางอยู่ นางค่อยๆเปิดดู แต่พระเอกก็ห้ามเอาไว้ เขารีบปิดมันกลับไปทันที เพราะกลัวว่านางเอกจะเห็น และดุนางที่แตะต้องข้าวของของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาต ทำให้นางเอกใจเสีย คิดว่ารูปภาพนี้เป็นหญิงสาวคนรักของเขา นางก็เริ่มเย็นชากับพระเอก และบอกสิ่งที่ต้องการเท่านั้น คืนนี้เป็นคืนงานเลี้ยงพระจันทร์ นางเอกเชิญให้เขาไปร่วมงานพร้อมกัน และขอให้แซงว่าเราเป็นคู่รักกัน นางเอกเข้าใจผิดไปเต็มๆ นึกว่าพระเอกมีผู้หญิงคนอื่นอยู่ในใจอยู่แล้ว นางตั้งใจมุ่งมั่นแน่วแน่ ไม่ว่าพระเอกจะรักหรือว่าไม่รักนาง นางก็ไม่สนใจแล้ว เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือลูกเท่านั้น เมื่อมาถึงงานเลี้ยงทุกคนต่างพร้อมอยู่ในห้องโถงวัง ชิงอี้ประกาศข่าวดีว่าตอนนี้นางตั้งครรภ์ได้สามเดือนแล้ว ทารกในครรภ์เป็นแฝดชายหญิง ประหนึ่งมังกรและนกฟีนิกซ์ทำให้ฮ่องเต้พอพระทัยมาก ชิงอี้พยายามพูดถึงนางเอกว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ลูกของนางก็อาจจะไม่แข็งแรงด้วย พระเอกจับมือของนางเอกเอาไว้ และปลอบใจว่า ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงเขาก็รัก องค์ชายหยานซิ่วมองพระเอกด้วยความสมเพช เพราะในชาติที่แล้ว นางเอกให้กำเนิดทารกที่ร่างกายไม่แข็งแรง และเขามั่นใจว่าชาตินี้นางเอกก็จะให้กำเนิดแบบเดียวกัน พระเอกที่ไม่รู้อะไรเลยช่างน่าสงสารจริงๆ เวลาผ่านไป นางเอกออกตามหาผู้ช่วยหมอยอดฝีมือ เพื่อช่วยผดุงครรภ์จนได้เจอ เมื่อองค์ชายหยานซิ่วรู้เข้า เขาก็รีบมาหานางเอก และสั่งให้นางมอบตัวผู้ช่วยหมอผดุงครรภ์มาให้กับเมิ่งชิงอี้ ซึ่งนางเอกก็ไม่ยอม องค์ชายหยานซิ่วจึงพูดว่าทารกในครรภ์ของนางเอกร่างกายไม่แข็งแรง นางเอกโกรธจนสั่งสอนเขา อีกทั้งยังไล่เขาออกไปด้วย องค์ชายหยานซิ่วจับมือนางเอาไว้แน่น จนพระเอกเข้ามาช่วย และสั่งให้องค์ชายหยานซิ่วสำรวมด้วย เขามองนางเอกและส่ายหัว เพราะต่อไปนี้เขาจะได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ ส่วนพระเอกจะต้องทนอยู่กับหญิงสาวที่ไร้ประโยชน์อย่างนางเอก เมื่อองค์ชายหยานซิ่วออกไปแล้ว พระเอกพยายามจะจับมือนางเอก เพื่อดูว่านางบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า แต่นางเอกกลับสะบัดมือเขาออก นางไม่สบสายตาเขาเลย ทำให้พระเอกเริ่มโกรธ เขาคิดว่านางเอกยังมีใจให้กับองค์ชายหยานซิ่ว แต่นางเอกบอก ในเมื่อพระเอกมีภาพของคนรักที่นางแตะต้องไม่ได้ ทำไมต้องมาหากันด้วย พระเอกก็ไม่กล้าบอกว่าภาพนั้นคือภาพนางเอกนั่นแหละ เขาเลยแกล้งทำเป็นไม่สนใจนางเอก ทำให้นางยิ่งน้อยอกน้อยใจเข้าไปใหญ่ สักพักสาวใช้ของนางเอกก็ออกมาบอกข่าวร้าย ตอนนี้ชิงอี้และผู้ช่วยหมอผดุงครรภ์ของนางเอกโดนชิงอี้แย่งตัวไปแล้ว นางเอกที่ได้รู้ก็โกรธมากจนนางปวดท้องขึ้นมา ตอนนี้นางใกล้จะคลอดแล้วด้วย แต่เหมือนทั้งหมอและผู้ช่วยหมอโดนชิงอี้แย่งไปทั้งหมด นางขอให้ไปช่วยตามตัวพระเอกมาที ภาพตัดมาที่ฮองเฮา นางเป็นกังวลกับการคลอดของชิงอี้มาก สักพักสาวใช้ของนางเอกมาหาพระเอก เพื่อบอกข่าวด่วนว่านางเอกกำลังจะคลอดแล้ว สาวใช้บอกว่าทั้งหมอและผู้ช่วยหมอของนางเอกโดนชิงอี้แย่งไปทั้งหมด และนางเอกทำได้เพียงคลอดลูกด้วยตัวเองเท่านั้น องค์ชายหยานซิ่วบอกว่าชิงอี้กำลังจะให้กำเนิดมังกรและนกฟีนิกซ์ต้องการหมอและผู้ช่วยหมอที่เก่งกาจ ส่วนนางเอกไม่จำเป็นต้องใช้ผู้ช่วยหมอหรอก ทำให้พระเอกโกรธมาก เขาสั่งให้พาตัวหมอกับผู้ช่วยหมอไปให้นางเอกเดี๋ยวนี้ และบอกหยานซิ่วถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกแล้วก็เขาจะไม่มีวันยกโทษให้แน่ สักพักก็บังเกิดแสงสีทองเป็นรูปมังกร มันคือสัญญาณของฤกษ์งามยามดีที่จะเกิดความมั่งคั่งและเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ องค์ชายหยานซิ่วมั่นใจมากว่ามันจะต้องเป็นลูกของเขาแน่ๆ ชิงอี้จะให้กำเนิดมังกรและนกฟีนิกซ์ หลังจากนี้พระเอกจะต้องโดนลดฐานะเป็นเพียงสามัญชน แต่แสงสีทองรูปมังกรนั้นกลับหายเข้าไปในโถงตำหนักของพระเอก และในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงทารกดังขึ้น นางเอกให้กำเนิดโอรส ที่บริเวณเท้านั้นมีไฝรูปดาวเจ็ดดวงอยู่ และพระธิดามีไฝแดงบนหน้าผาก พวกเขาคือมังกรและนกฟีนิกซ์นั่นเอง สาวใช้ดีใจมาก รีบพาพระโอรสพระธิดาออกไปหาพระเอก เขาเองก็ดีใจมากเหมือนกัน แต่ตอนนี้เป็นห่วงนางเอกมากกว่า เขารีบเข้าไปหานางทันที และเมื่อโหรหลวงเห็นทารกของนางเอกแล้ว เขาก็แสดงความยินดีกับฮ่องเต้ เพราะว่านางเอกได้ให้กำเนิดมังกรและนกฟีนิกซ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ ฮ่องเต้กับฮองเฮาปลาบปลื้มพระทัยมาก เขามอบรางวัลเป็นจวนใหญ่ให้กับนางเอก แต่องค์ชายหยานซิ่วนั้นไม่เชื่อ เพราะนางเอกไม่มีทางให้กำเนิดทารกที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ได้ คราวนี้เสียงทารกน้อยดังขึ้นอีกครั้ง องค์ชายหยานซิ่วดีใจมาก ตัดภาพเข้าไปที่ชิงอี้ ทารกของนางหน้าตาน่าเกลียด และร่างกายไม่แข็งแรง นางกรีดร้องเสียงดังด้วยความตกใจ ทั้งที่นางทำตามสูตรลับทุกอย่าง ทำไมถึงมีลูกแบบนี้ได้ สักพักองค์ชายหยานซิ่วเข้ามาเห็นทารกน้อย เขาเองก็ตกใจมาก เพราะทารกทั้งสองคนไม่แข็งแรงเลย เขาสั่งการให้กำจัดทารกนี้ และในเวลานี้เขาก็โกรธเมิ่งชิงอี้มาก ที่นางนั้นไม่สามารถมีทารกที่สมบูรณ์แบบให้กับเขาได้ เขาผลักจนหัวนางไปกระแทกกับหัวเตียงหมดสติไป หลังจากนั้นฮ่องเต้ก็มีราชโองการปลดองค์ชายหยานซิ่วจากตำแหน่งรัชทายาทและให้ไปใช้ชีวิตแบบสามัญชน ส่วนชิงอี้ก็ต้องโทษหลอกลวง แต่ตอนนี้นางได้เสียสติไปแล้ว องค์ชายหยานซิ่วโกรธมาก ทั้งๆที่ตัวเขาได้กลับมาเกิดใหม่แล้วแท้ๆ แต่ทำไมเขาถึงเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองไม่ได้ สักพักนางเอกก็เดินออกมาหา และพูดให้เขาคิดได้ ถึงจะเกิดใหม่กี่ชาติ เขาก็ไม่มีวันให้กำเนิดดวงดาวนำโชคได้หรอก เขาตกใจที่นางเอกรู้เรื่องนี้ หรือว่านางก็กลับมาเกิดใหม่เหมือนกัน นางตอบรับว่าใช่ ข้ากลับมาเกิดใหม่แล้ว และคราวนี้ข้าจะส่งท่านลงนรก ข้าคือคนที่เป็นดวงดาวนำโชค ส่วนท่านมันร่างกายอ่อนแอ ไม่ว่าอย่างไรทารกของท่านก็จะไม่แข็งแรง เขาได้ฟังอย่างนั้นแต่ก็ไม่เชื่อ บอยว่าชิงอี้นั่นแหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด เขาขอร้องนางเอก เพราะชาติที่แล้วทั้งสองคนแต่งงานกันมาห้าปี เขาขอให้นางมอบดวงดาวนำโชคมาให้ แต่นางเอกก็สะบัดมือออก นางโกรธแค้นเขามาก เพราะชาติที่แล้วเขาทำกับนางเอาไว้สาหัสสากรรจ์เสียเหลือเกิน ทำให้องค์ชายหยานซิ่วโมโห เขาลุกขึ้นจัดการกับนางเอก ตั้งใจจะทำร้ายนาง แต่พระเอกก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน องค์ชายหยานซิ่วหัวเราะ และบอกเขาว่า เขาเคยนอนกับนางเอกมาแล้ว และนางก็เคยแต่งงานมีลูกกับเขามาแล้วด้วย ทำให้พระเอกโมโหมาก จะจัดการกับองค์ชายหยานซิ่ว แต่นางเอกก็ห้ามเอาไว้ เพราะองค์ชายหยานซิ่วไม่สมควรได้รับการจบชีวิตไปอย่างสบายๆ เขาต้องได้รับผลกรรมของตัวเองก่อน พระเอกหันมากอดนางเอกเอาไว้ด้วยความเป็นห่วง จากนั้นเขาก็ช่วยทายาให้นางอย่างเบามือ เขาเชื่อใจนางเอก และถ้าหากมีชาติที่แล้วจริงๆ เขาขอโทษที่ไม่ได้ปกป้องนางให้ดี เขาหยิบรูปภาพนั้นขึ้นมาให้นางดู และเมื่อนางได้เห็นว่าเป็นรูปของตัวเอง นางก็น้ำตาเอ่อนอง เขาจับมือนางไว้และบอกว่า นางก็คือคนที่อยู่ในใจของข้า และเป็นคนที่มีคุณค่ามากที่สุด ไม่ว่าจะชาตินี้หรือว่าชาติหน้า เขาก็อยากอยู่ด้วยกันกับนางตลอดไป แล้วทั้งสองก็จุมพิตกันเพื่อฉลองให้กับความรักที่งดงาม แล้วเรื่องก็จบลงเป็นยังไงบ้างคะ ฟินกันไหม อยากให้แอดสปอยเรื่องไหนแนวไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ